โอเคครับสวัสดีผู้เล่น Naraka ชาวไทยทุกท่านด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่อัปเดตประจำวันที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคม สองพันยี่สิบสาม นะครับ โดยเซิร์ฟจะปิดปรับปรุงวันที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคม ตอน หกโมงเช้าถึง สิบโมงเช้าเนาะ ในส่วนของอัปเดตวันนี้จะมีอะไรบ้างไปดูกันเลยดีกว่า เริ่มจากเรื่องแรกนะครับผมสกิล เอฟ สาม แล้วก็ ulti สาม ของ Hadi มาแล้วนะครับผม ใครที่อยากรู้ว่าเป็นยังไงก็สามารถดูได้ตรงคลิปลิงก์ด้านขวาบนได้เลยนะครับ เรื่องที่สองนะครับในโหมด Shadow Search กับ Capture the Spirit Well เนี่ยจะรองรับอ่าระบบ Disengagement System หรือว่าระบบตัวเขียวแล้วนะ อยากรู้เหมือนกันว่าจะเป็นยังไงเดี๋ยวต้องไปลองหน่อยละ ในส่วนของหน้าล็อบบี้นี้ก็มีการปรับภูมิทัศน์ให้เข้ากับเทศกาลคริสต์มาสด้วย เห็นว่ามีกิจกรรมที่ทำแล้วได้ของด้วยก็อย่าลืมมาลองทำกันดูนะ ที่ตรงร้านนี้ นอกจากนี้ยังมีกิจกรรมใหม่ๆเข้ามาไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมศิลปะการต่อสู้แล้วก็กิจกรรมวันคริสต์มาสอีกด้วย ก็อย่าลืมมาทำภารกิจเพื่อรับของรางวัลกันนะครับ แล้วก็จะมีกล่องสุ่มเก่าๆบางกล่องวนมาด้วย ใครอยากได้ของอะไรก็เตรียมเงินไว้เลยนะครับ แล้วก็มีโหมดใหม่เข้ามาสำหรับคนที่เล่นใน PlayStation นะครับผมนั่นคือโหมด Martial Artist Solo ซึ่งคนที่เล่นใน พี ซี มันก็มีแหละแต่มันต้องสร้างห้องเล่นเอา ซึ่งจะเปิดให้ test ตั้งแต่วันพรุ่งนี้ถึงวันที่ สี่ มกราคมปีหน้าเลย เป็นการต่อสู้แบบหนึ่งต่อหนึ่งเนาะ แล้วก็หลังจากที่โหมดนี้เปิดหลังจากวันที่ สี่ เนี่ยก็จะมีทัวร์นาเมนต์ทุกๆวันด้วย ใครที่เล่นใน PlayStation แล้วสนใจก็สามารถไปลองเล่นกันได้นะครับ เรื่องต่อมาในการปรับสมดุลตัวละครมีตัวเดียวก็คือ Hadi นะครับ ก็โดน nerf ลงนิดหน่อยเนาะ มาดูกันข้อแรกเลยดีกว่า ข้อแรกลดระยะเวลาชะงักของการชาร์จโจมตีใน stage ที่ หนึ่ง ในขณะ ulti คนที่โดนสแปมชาร์จตีก็จะหนีได้ง่ายขึ้นนั่นเอง ข้อสองเนี่ยในขณะบินอยู่หลังจากที่กดพุ่งไปแล้วเนี่ยต้องรอแป๊บหนึ่งถึงจะกดตีได้ ก็น่าจะเป็นการกันสแปมพุ่งตีพุ่งตีเหมือนกัน ข้อสามเนี่ยก็ทำให้แอนิเมชันตอนพุ่งตีเนี่ยมีความ smooth เข้ากันมากขึ้น ข้อสี่เนี่ยก็มีการปรับปรุงเอฟเฟกต์ของสกิลสามหลังจากที่ใช้โดนคนที่โดน ซี ซี อยู่อย่างเช่น stun หรือว่าโดนน้ำอะไรอย่างนี้อยู่ ก็ไม่มีอะไรมากเดี๋ยวไปดูการปรับสมดุลอาวุธกันเลยดีกว่า เริ่มจาก staff หรือว่ากระบอง ถ้าเกิดว่าเราชาร์จเหยียบกระบองไม่โดนศัตรูเนี่ย combo คลิกขวาฮิตที่สองเนี่ยก็จะเป็นตัวฟ้าจากเมื่อก่อนตัวทอง ก็คือมีจังหวะให้โดนบล็อกมากขึ้น ใครที่ชอบชาร์จลมแล้วก็รอศัตรูเข้ามาเนี่ยก็ระวังโดนบล็อกหน่อยนะ แล้วก็ฮิตที่สามหลังจาก combo กระบองคลิกขวาเนี่ยจะไม่สามารถใช้สลิงได้นะครับ มาต่อกันที่อาวุธต่อไปพัดโดน nerf นะครับ ข้อแรกเนี่ยลดเวลา stun ของทั้งชาร์จซ้ายและชาร์จขวาเลย ตัวคูณ damage ก็โดน nerf ลงมาเหมือนกัน ก็ทำให้การชาร์จตีเนี่ยเบาลงทั้งคู่เลย ต่อมานะครับเงาหรือว่า Polesword ก็มีการปรับท่าทางตอนชาร์จขวานิดหน่อย แล้วก็มีการยืดระยะเวลาในการ cancel ชาร์จขวานิดหน่อย แล้วก็ลดความเสียหายที่ได้รับจากการชนกันเนี่ยจาก เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์เหลือ หกสิบเปอร์เซ็นต์ก็ตอนชนกันเราก็จะเจ็บมากขึ้นนิดนึง เรื่องต่อมาก็มีการเพิ่ม jade ใหม่เข้ามานะครับ เป็น jade ทุยเป็น jade ของ Dual Blade หรือว่าดาบคู่เนาะ ส่วน jade อื่นๆที่มีใน teaser เนี่ยจะตามมาทีหลังนะครับ เรื่องต่อมาการปรับประสิทธิภาพในเกม quest ไหว้หรือว่า salute เนี่ยหลังจากนี้แค่เราไหว้แค่ครั้งเดียว quest ก็ผ่านเลยเนาะไม่ต้องไหว้สองรอบแล้ว ข้อสองเนี่ยก็มีการปรับขนาดเสาหินในประตูฟินิกซ์ส่วนข้อสามบอทในโหมดบอทก็จะใช้ ulti บ่อยขึ้นนิดนึง เรื่องต่อมาการปรับประสิทธิภาพนอกเกมนะครับ เรื่องแรกเนี่ยเราสามารถเปิด Automatic Node Transfer ในกรณีที่เรารอห้องนานเกินไป ก็จะทำให้เราสามารถจับคู่ห้องได้เร็วขึ้น มีการเพิ่มค่าสถิติในโหมด Showdown ในโปรไฟล์ของเรา แล้วก็เราสามารถขอเข้าตี้เพื่อนที่กำลังเล่นอยู่ในเกมได้แล้ว ในส่วนของการปรับในโหมด Showdown หรือว่าเส้นทางสู่เทพเนี่ยคือมันยาว มากๆเลยก็เลยขอพูดสั้นๆสรุปเท่าที่อ่านให้ฟังแล้วกันนะครับถ้าเกิดว่ามีข้อมูลตรงไหนที่มันตกหล่นหรือว่าที่เห็นว่าสำคัญก็สามารถพิมพ์บอกกันได้เลยนะครับในข้อแรกเนี่ยก็จะมี Leaderboard ในส่วนของ Yama's Abyss แล้วนะครับก็คือ Leaderboard เนี่ยมันจะแยกกันระหว่าง Solo กับ Trio เนาะแล้วก็จะแยกกันในแต่ละตัวละครด้วยก็คือในแต่ละตัวละครที่เราเล่นเนี่ยก็จะมี Leaderboard ที่ต่างกันไปการวัด Leaderboard นั้นก็วัดจากใครอยู่อ่าด่านไหนใครไปไกลกว่าแล้วก็ในแต่ละด่านเนี่ยใครใช้เวลาน้อยกว่าอะไรทำนองนั้นสำหรับการปรับสมดุลการต่อสู้ก็ได้มีการ nerf กิกกี้บางตัวไม่ให้มันลำบากเราเกินไปก็คือโดยรวมแล้วเนี่ยในโหมดนี้ก็จะมีความอ่อนโยนกับผู้เล่นมากขึ้นเนาะก็จะไม่ได้ยากเกินไปขนาดนั้นละในส่วนของการปรับอื่นๆเนี่ยก็จะมีอย่างเช่นอ่าเราสามารถ refresh ร้านค้าได้หนึ่งครั้งก่อนที่จะเข้าสู่โหมดบอสแล้วก็มีโอกาสที่ของในร้านค้าเนี่ยจะสัมพันธ์กับของที่เรามีในตัวอย่างเช่นพวก Anima Ring หรือว่าพวก Jade อะไรที่เรามีอยู่เนี่ยก็ของหรือค่า status บางอย่างเนี่ยมันก็ต้องใช้คู่กันหรือว่าต้องใช้คู่กับอีกอย่างหนึ่งมันถึงจะดึงประสิทธิภาพมาใช้ได้ดีใช่ไหมเวลาจบในแต่ละด่านเนี่ยเราก็มีโอกาสได้ของหรือ status ที่มันสัมพันธ์กับสิ่งที่เรามีมากขึ้นแล้วก็หลังจากนี้มอนจะไม่ drop เงินแล้วนะครับผมเงินเนี่ยเราจะได้พร้อมๆกันหลังจากที่เราเคลียร์ด่านนั้นเสร็จก็คือถ้าเกิดว่าเราไปแบบ trio สามคนเนี่ยก็จะเฉลี่ยให้กันสามคนเลยเท่าๆกันไม่มีใครที่ได้เงินแบบได้เงินเยอะเกินหรือน้อยเกินไปเนาะแล้วก็ไอเทมที่ summon บอสออกมาช่วยตีเนี่ยก็ได้มีการเพิ่มค่า stat บางอย่างเข้าไปด้วยเนาะบางอันเนี่ยก็เพิ่มแบบใช้แล้วช่วยเพิ่ม ulti ให้เพื่อนในทีมบางอันก็ใช้แล้วแบบช่วยเพิ่มเกราะให้เพื่อนในทีมหรือว่าใช้แล้วอ่าทำให้บอสบางขึ้นตีง่ายขึ้นอะไรอย่างงี้เมื่อก่อนมันอาจจะเป็นไอเทมที่ดูไม่ค่อยน่าสนใจหรือว่าใช้ยากนะตอนนี้ก็ได้มีการเพิ่มค่า status เข้ามาด้วยก็ทำให้ไอเทมนี้น่าสนใจมากขึ้นเลยทีเดียวนอกจากนี้เรายังสามารถข้ามชั้นไปเล่นกับเพื่อนได้แล้วนะครับผมสมมติว่าเราอยู่ชั้นที่สิบห้าเราสามารถข้ามไปเล่นกับเพื่อนชั้นที่ยี่สิบได้ละถ้าเกิดว่าเราสามารถเคลียร์ชั้นยี่สิบได้เนี่ยข้อมูลของเราก็จะถูกบันทึกเอาไว้หลังจากที่เราผ่านชั้นที่สิบเก้าไปแล้วเนี่ยชั้นที่ยี่สิบก็จะมีข้อมูลของเราอยู่แล้วไงมันก็ไม่ต้องเล่นอีกรอบแล้วแล้วก็สามารถไปเล่นชั้นถัดไปได้เลยแล้วก็มีการเพิ่ม Jade ใหม่เข้ามาในโหมด Showdown นะครับผม Swift Heal ถ้าเกิดว่าเรามี Jade นี้เนี่ยเราก็จะกินเลือดกับกินเกราะไวขึ้นในส่วนของการปรับสมดุล Jade ก็มีอันเดียวก็คือยูชัน Shadows ก็ทำให้ Jade เนี่ยมันใช้งานได้ง่ายขึ้นเก็บ stack น้อยลงแต่ว่า damage ของตัวที่ summon เข้ามาก็จะเบาลงเช่นกันนอกจากนี้ก็ได้มีการเพิ่มของรางวัลตาม rank ในโหมด Showdown เช่นกันโดยมีการเพิ่ม Shadow Seal เออไม่ใช่ Showdown Seal แล้วก็ตราฮีโร่ในส่วนของการปรับอื่นๆก็ได้มีการปรับท่าวิ่งของตัวละครแล้วก็ได้มีการปรับย้ายออร่าสีแดงตอน parry ในส่วนของร้านค้าก็มีกาชาใหม่เข้ามานะครับผมใช้หนึ่ง ingot ในการสุ่มครั้งละสี่ร้อยโกใครที่ใช้ ingot ไม่หมดเนี่ยก็สามารถไปแลกเป็นทองคืนได้นะนอกจากนี้ก็มีของใหม่ๆเข้ามามากมายแล้วก็มีของเก่าๆบางอันวนมาด้วยเพราะงั้นก็อย่าลืมไปเช็คร้านค้าดูด้วยนะครับส่วนใครที่กังวลว่าจะทำ Battle Pass ไม่ทันก็สามารถไปซื้อไอเทมชิ้นนี้ได้นะในร้านค้าราคา หนึ่งพันแปดร้อย โกปลดล็อก สามสิบ เลเวลเลยโอเคทั้งหมดนี้ก็เป็นอัปเดต patch คร่าวๆประจำวันที่ ยี่สิบเอ็ด วันพรุ่งนี้นะครับผมเซิร์ฟเปิด สิบโมงเช้านะครับก็โดยเนื้อหาหลักๆแล้วก็มีอะไรไม่เยอะหรอกแต่มันเยอะตรงโหมด Showdown นี่แหละเยอะมากก็ถ้าเกิดว่าใครที่มีคำถามสงสัยหรือมีอะไรที่ผมพูดตกหล่นไปก็สามารถพิมพ์คอมเมนต์ไว้ได้นี้เลยนะครับส่วนใครที่ชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจกันด้วยนะครับขอบพระคุณครับผมก็ขอให้ทุกคนมีความสุขกับการเล่นเกม Naraka นะครับผมแล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าเจอกัน